สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันเข่าถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์แชร์กดนานๆกดยันยานกดเยอะๆนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังอะไรบางอย่างที่น่าสนใจทีเดียวที่ นางนงเนี่ยออกมาเปิดเผยถึงแม้สิ่งที่เขาจะพูดมันไม่ชัดเจนตรงเรื่องนั้นแต่ทำให้เรารู้ว่าข้างในนั้นแตกยับเยิน
นงก็อยากจะแค่ว่าชี้แนะนะไม่จากบุคคล ภายนอกนี่แหละ ในกรณีที่อย่างที่นงพูดในไลฟ์สดเมื่อวานนี้ที่ทางคุณอิสระเนี่ยจัดให้มีการไปพบปะ ทักทายลุงป้าเนี่ยนงอยากจะให้ ทุกคนน่ะตระหนักแล้วก็ใส่ใจในโอกาสที่ว่ายังมีคนที่รักเราอยากจะไปหาเราแล้วก็เอ่อเราควรจะเป็นผู้ที่เป็นเจ้าบ้านหรือว่าเป็นคนคือให้ความคือให้มันเกิดสายสัมพันธ์ที่ดีนงมีความรู้สึกอย่างนั้นนะคะในวันนี้เนี่ยนงมองว่าในวันข้างหน้าเนี่ยกระแสของลุงมันก็ไม่ใช่ว่าจะจะเป็นเหมือนเดิมและทีนี้จากที่ผ่านมาเนี่ยทุกคนมองสงสารรักรักรักมากแต่ว่าในวันข้างหน้าเนี่ยถ้ามีคำพิพากษามาแล้วเนี่ยแล้วนงเชื่อว่าคำพิพากษาเนี่ยจะเป็นคุณกับลุงแน่
นงไม่คิดจะเผื่อใจไว้บ้างเลยเหรอคะ มั่นใจขนาดนั้นเลยนะว่าคำพิพากษาจะต้องเป็นคุณกับลุงอย่างแน่นอน คุณเอาอะไรมามั่นหน้ามั่นโหนกเอ่ย ถามหน่อย ไม่เผื่อไว้บ้างเลยเหรอใจน่ะ ถ้ามันไม่เป็นอย่างที่คุณคิดขึ้นมาล่ะ จะถึงขั้นมีใครกรีดร้องโหยหวนจนขาดใจตายกันหรือบ้างหรือเปล่า จริงไหม แต่ดิฉันเดาไว้ไม่ผิดเลยค่ะว่าในสิ่งที่คุณพยายามพูดว่าคนในนาดงดอกเนี่ยไม่เป็น เอ่อเจ้าบ้านที่ดีสืบเนื่องมาจากทัวร์ของอิสระเพราะว่าอิสระหาลูกทัวร์ไปได้ไม่มากพออย่างที่คิด ไม่เหมือนครั้งแรกอย่าลืมว่าครั้งแรกอิสระมีลูกทัวร์เยอะเพราะอะไร เพราะมีโต้โผจากเมืองนอกจ่ายเงินให้ คนที่ไปแทบจะไม่ได้จ่ายอะไรมีคนซื้อที่ซื้อทัวร์ให้มีคนอุดหนุนตอนนี้มันเลยทำให้เห็นว่ากระแสของชัยพลมันลดลง จากการที่จัดทัวร์แต่ละรอบตอนนี้มันหลงเหลง แทบจะเอาเป็นรถตู้ไป นี่ก็ต้องมาขอร้องให้ ยูทูบเบอร์ช่องอื่นๆช่วยกันหน่อยมาขอร้องให้คุณช่วยดันด้วยซ้ำเพราะอะไรเพราะว่าคนอื่นเขาไม่ช่วยอิสระอิสระเวลาได้ได้คนเดียวได้หน้าคนเดียวได้ส่วนต่างจากทัวร์คนเดียวคนอื่นไม่ได้ด้วยจะให้เขาช่วยทำไมล่ะจริงไหมคะ
ถึงตอนนั้นเนี่ย <coughs> ความผูกพันหรือความสัมพันธ์ที่จะมี ระหว่างลุงกับ เอฟ ซี หรือระหว่างยูทูบเบอร์กับ เอฟ ซี ก็จะต้องเปลี่ยนแนวไปจะต้องเปลี่ยนแนวไปในความสงบสุขเปลี่ยนแนวไปในใครก็ตามที่มาหาลุงป้าก็มาหาเหมือนมาหาคนที่เรารักแล้วก็มีความอบอุ่นเหมือนกับคนในครอบครัวได้มาเท้าความได้มา ได้มาพบเจอประสบการณ์ใหม่ๆพบเจอประสบการณ์ที่เป็นความอบอุ่นเหมือนคนในครอบครัวมาเจอกันส่วนนี้นงว่าถ้า ถ้าคนที่จัด ทัวร์อย่างคุณอิสระอย่างเงี้ยหรือว่าทางทีม ลุงป้าแต่ว่าลุงป้านี่ท่านคงจะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้คิดอะไรมากไม่ได้ใส่ใจแต่ตรงนี้เนี่ยนงมองว่า
เวลาได้ยินคุณเรียกไอ้จำเลยสองผัวเมียไอ้อีสองตัวเนี่ยว่า ท่าน ลุงป้าท่านไม่ได้ใส่ใจคุณแก่กว่าเขานะคะ คุณแก่กว่าเขาหนึ่งละคุณมีอาวุโสมากกว่าเขาสองคุณมีสถานภาพเป็นทนายคุณมีอะไรที่เหนือกว่าเขาเขาเป็นจำเลยนะคะ ท่านคุณนอบน้อมขนาดนั้นเลยเหรอ ไม่ไปกราบตีนเลียไข่เลียแคมมันเลยล่ะ จริงไหมคะ ฟังแล้วตลก แล้วคุณมาพูดอย่างเงี้ยยิ่งทำให้พวยซวย เอฟ ซี ที่เข้าไปเขาไม่ได้อยากไปเจอพวกยูทูบเบอร์เขาอยากไปเจอไอ้พวยกับอีเถิด คุณมาบอกว่าเออไอ้พวยกับอีเถิดเนี่ยลุงป้าไม่ได้ใส่ใจอะไรเท่าไหร่นั่นคุณกำลังบอกว่า ไอ้อีสองตัวผัวเมียนั่นมันไม่เคยสนใจ เอฟ ซี มันใครจะไปใครจะมาก็เรื่องของพวกมึง จริงๆคนที่ควรคนที่คุณควรจะบอกเนี่ยไม่ใช่ให้ยูทูบเบอร์มาเป็นคนจัดการคุณก็รู้ว่าในนานั้น คนใครคนใดคนหนึ่งจะไปจัดการไม่ได้ถ้าไม่ใช่เป็นคำสั่งของไอ้ผัวกับอีเถิด จริงๆคุณแทนที่คุณจะมาบอกตำหนิยูทูบเบอร์ในนาดงดอกว่าทำไมไม่เป็น เอ่อเจ้าบ้านที่ดีคุณต้องตำหนิไอ้พวยกับอีเถิดค่ะ ว่าทำไมไม่สั่งการให้มีการต้อนรับให้มีการจัดเตรียมต้อนรับ ต้องไอ้สองผัวเมียมันเป็นเจ้าของที่ดินมันเป็นเจ้าของบ้านแขกที่เข้าไปเข้าไปเขาอยากไปหาไอ้พวยกับอีเถิดเพราะฉะนั้นไอ้พวยกับอีเถิดมันก็ควรจะต้องสั่งขี้ข้าคนรับใช้ของพวกมันว่าเดี๋ยวพอใครมีแขกมาต้องต้อนรับยังไงจริงไหมคะ แต่นี่คุณ มานั่งยกยอ ชูอิสระ ว่าเขาจัดทัวร์ไปแล้วไอ้พวกต้อนรับทำไมไม่รู้จักเตรียมการต้อนรับไว้ คุณถือดีคุณ คุณเพิ่งมาอยู่คุณเพิ่งมาเกาะคุณเพิ่งมาเกาะแล้วคุณก็ออกรถป้ายแดงได้เนี่ยคุณเพิ่งมาอยู่คุณเพิ่งมาเกาะแต่คุณไปตำหนิคนที่เขาอยู่เป็นข้ารับใช้ทั้งกลางวันทั้งกลางคืนมาตลอดสามปี คุณถือดียังไง คุณ ตลกเนาะ ไปสั่งอะไรเขาน่ะ เออที่คุณพูดออกมาหรือคุณบอกว่าคุณไม่ได้ยุแยงให้แตกกันนะไม่ยุแยงนะคะยุคุณเป็นคน เอาออกมาพูดแล้วบอกให้รู้ว่ามันมีความ แตกแยกกันระหว่างรอบในกับรอบนอก ไอ้รอบนอกเอาหน้าเอาตาอย่างเดียวได้เงินได้ทองด้วยจัดทงจัดทัวร์มีส่วนต่างได้ไปเยอะแยะมากมายแต่จะให้รอบใน มาเป็นขี้ข้ามาคอยรองรับแขกที่มันจัดมามันจัดมามันก็เตรียมมารองรับกันเองสิจะให้ใครไปรับรองไปทำนู่นนี่ก็ต้องจ่ายเงินมาสิต้องแบ่งส่วนกันสิ นี่เขาไม่ได้แต่คุณกำลังจะบอกตำหนิคนรอบในว่า แย่นะรับแขกไม่ดีใช่ไหม นงไปเสือกอะไรกับเขาล่ะคะ
ไม่ว่าการจัดงานอะไรก็ตามนะ <coughs> มันจะต้องมีการวางแผนคนที่มาเราต้องการให้คนที่มา ร่วมงานเนี่ยได้รับสิ่งไหน บางทีมันก็อาจจะเป็นหน้าที่ของคนจัดแต่ว่าของคนที่ต้อนรับมันก็ต้องมีเหมือนกัน นงเคยได้ยินบางคนพูด <coughs> บางบางบางคนที่อยู่รอบข้างหรือว่าอยู่เกี่ยวข้องเนี่ย กับลุงป้าก็อาจจะบอกว่ามันไม่เกี่ยวกับเขา อะไรเงี้ย YouTube ที่อยู่ที่นั่นเนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับเขาใครที่จัดมาก็ได้หน้าได้ตาไปแล้วนี่อะไรเงี้ยถ้าพูดแบบนั้นนี่นงบอกว่ามันฟังแล้วนงมีความรู้สึกว่าแบบนี้มันจะไปไม่มันจะมันจะไม่มันจะไม่เจริญขึ้น
เอาตรงๆนะนงถ้ามันจะไม่เจริญขึ้นเพราะนงเอามาเสียมนี่แหละค่ะ นงเอามาพูดว่าคนที่อยู่รอบใน ปฏิเสธไม่ช่วยคนที่อยู่รอบนอก จัดมาก็ดูแลเองสินั่นก็คือนงเอามาเปิดเผยว่ารอบในกับรอบนอกมีปัญหากันจริงๆเรื่องนี้นะคะแก้ปัญหาได้ไม่ยากเลยนะถ้าตัวไอ้คนที่จัดไอ้อิสระเองเนี่ยมันคุยกับยูทูบเบอร์รอบในเองสิ ว่าเออพี่ผมจัดตรงนี้มาพี่จัดการต้อนรับพี่ช่วยผมจัดตรงนี้ได้ไหม ไม่ใช่นงไปนั่งเสือกค่ะอิสระควรจะไปเคลียร์เองไปคุยเองไปคุยกับเอ่อลุงป้าที่นงเรียกว่าท่านนั่นแหละค่ะ นะ อิสระควรจะไปคุยเองไม่ใช่นงออกมาทำคอนเทนต์มานั่งทำ แล้วนงทำคอนเทนต์นงได้ยอดวิวนงได้ตังค์แต่ดันสุมไฟไว้ให้คนอื่นมองว่า YouTube รอบในขี้เกียจ YouTube รอบในอิจฉาริษยาคนรอบนอก YouTube รอบในไม่ยอมทำงานคนที่ควรจะต้องสั่งให้มีการ จัดการต้อนรับมันควรจะเป็นไอ้พวยกับอีเถิกไหมคะ YouTube ก็จะไปทำอะไรได้มันไม่ใช่ที่ของเขามันไม่ใช่งานของเขาคนที่สั่งต้องเป็นไอ้พวยอีเถิกค่ะ เพราะฉะนั้นไม่ใช่นงออกมานั่งประจานเขาอย่างนี้ว่าคนรอบในขี้เกียจคนรอบในดูดายคนรอบในไม่เอ่อ พยายามกระชับสัมพันธไมตรีกับ เอฟ ซี เอาไว้ กลายเป็นนงมานั่งแฉเขามานั่งว่าเขาแล้วไปเสือกอะไรด้วยคะ อิสระควรจะต้องพูดกับเจ้าของงาน คนที่เป็นไอดอลคนที่เข้าไปเขาอยากให้ใครมาต้อนรับเขาเขาอยากให้คนที่เขารักมาต้อนรับเขามาพูดคุยกับเขาควรจะคุยกับชัยพลค่ะไม่ใช่นงมานั่งเสือก
มีแต่จะเอาตัวรอดต่างคนก็ต่างมีคนก็จัดทัวร์ไปอันนี้นงพูดนี่เหมือนกับว่าเอ้ยนงไปยุแยงให้ทะเลาะกันหรือเปล่านงนงพูดให้ชัดๆใครก็ตามที่เขาไปหาเราเนี่ยเราในฐานะเจ้าภาพหรือว่าในบุคคลที่เกี่ยวข้องเนี่ยถ้าทำความประทับใจให้กับเขาเนี่ยให้กับคนที่มาเนี่ยมันก็จะกลายเป็นความอบอุ่นแล้ว เอฟ ซี ของเราเนี่ยก็อยากจะมา <coughs> อันนี้เคยพูดตั้งแต่ช่วงแรกๆแล้วว่าเวลาเราไปที่นั่นแต่ก่อนเนี่ยอาจจะไม่มีที่นั่งแต่ตอนนี้ก็พัฒนาไปเรื่อยๆไม่ได้ตำหนิติเตียนหรือว่าอะไรนะคะแต่ว่าเรากำลังพูดถึงสิ่งที่ว่าสิ่งที่เราควรทำปรับตัว
<laughs> ตลกดีเนาะนงก็มีสัมพันธไมตรีที่ดีกับยูทูบเบอร์รอบใน มีโทรหามีคุยได้บ่อยๆทำไมไม่คุยกันเงียบๆต้องเอาเข้ามานั่งประจานว่ายูทูบเบอร์รอบในเนี่ยหน้าตาไม่รับแขกคือไม่รู้จักดูแลรับผิดชอบตัวเองเป็นเจ้าบ้านแต่ทำไมทำตัวห่วยอย่างนั้น และยิ่งนงนงบอกว่านงนงไม่ได้มายุแยงให้แตกกันแต่การที่นงเอาเขาออกมาประจานในพลธนาอย่างเงี้ย มันหมายความว่ายังไงล่ะ แทนที่จะคุยกันได้เงียบๆจริงไหมแล้วเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องของนงเลยนงเสือกอะไรด้วย เอา YouTube รอบในมาประจานเนี่ย แต่นั่นมันแปลว่างวดนี้ที่อิสระหาคนไม่ค่อยได้เพราะว่า เอฟ ซี เคยไปแล้วผิดหวัง คราวก่อนพอไปถึงปุ๊บอาหารการกินก็แทบไม่พอกิน ไม่รู้เตรียมไว้ยังไงมีเท่าที่เห็นนะคะเตรียมไว้หม้อใหญ่แต่ตักออกมาหม้อเล็กมันมีขยะเก็บไว้กินเองข้างใน มันมีอย่างนี้ด้วยเหมือนกัน เพราะฉะนั้นมันเป็นประสบการณ์ของ เอฟ ซี ว่าไปแล้วไม่ประทับใจเลยว่ะ เจ้าของบ้านอยากไปเจอไอ้พวยอีเถิกก็ไม่ได้เจอมันก็ไม่มาสนใจต้อนรับอีเถิกเองตอนนั้น ที่ทัวร์เข้ามาถึงแล้วแทนที่จะไปต้อนรับไม่มันก็จะเล่นเกมของมันกับพวก YouTube ของมันเออ มันต้องคนเป็นเจ้าบ้านเจ้าบ้านจริงๆคือใครคือไอ้พวยกับอีเถิกค่ะต้องสั่งให้มีการต้อนรับเอาไว้ มันยังสั่งให้คนนู้นไปขัดส้วมคนนั้นไปตัดต้นไม้คนนั้นไปเก็บขยะได้เลยทำไมจะสั่งให้เตรียมชุดต้อนรับไม่ได้ล่ะจริงไหมคะ คนที่ต้องจัดการมันควรจะเป็นไอ้พวยกับอีเถิกไม่ใช่นงมานั่งเสือก อันนี้เอาชัดๆนะคะเอาชัดๆนงบอกนงไม่ได้ยุแยงให้แตกแยกกันแต่สิ่งที่นงพูดนี่แหละค่ะกำลังจะทำให้อิสระหมางใจกับ YouTube รอบในลองคิดดูพอนงมานั่งพูดอย่างเงี้ยว่ารอบในห่วยรอบในต้อนรับไม่ดีเดี๋ยวพอไปถึงแล้วเขาจะว่าอิสระว่ายังไง เอาไปฟ้องเหรอเอาไปอย่างงู้นอย่างนี้เหรอทำไมไม่คุยกันดีๆ นี่แหละค่ะนงกำลังทำเสียเองรู้ตัวหรือเปล่า
ไม่ทุกคนเป็นเจ้าภาพที่ดีคนที่มาเขาก็ ใช้ความสามารถในการ ไป รวบรวมเพื่อนๆที่รักลุงคนที่อยู่ก็ทำหน้าที่ต้อนรับขับสู้และทำให้มีสายสัมพันธ์ที่ดีถ้าเราเข้าใจตรงจุดนี้เนี่ยนงมีความรู้สึกว่ามันจะยั่งยืน กระแสเดิมๆความความรักความความคลั่งเหมือนสมัยก่อนเนี่ยมันจะไม่มีแล้วมันจะมีแต่ความร่มเย็นสงบถ้าเราปรับตัวได้ทุกอย่างจะดีแม้แต่ตัวนงเองก็ต้องปรับตัวเหมือนกันว่ามันจะต้องเป็น เอ่อ เอื้ออาทรกันใช่ไหมปะเนาะ
มันมีว่า
อืม อ่าทนายนบว่ามา
เอาแต่เสียงเนาะ
อืมเอาแต่เสียงค่ะเพราะว่าตัวไม่หล่อ
คืออย่างนี้นะครับ เมื่อคำพิพากษาออกมาแล้วนี่เนาะ
อ่า
ความห่วงใยของ เอฟ ซี ก็ลดลงแล้วแหละ
ใช่ความห่วงใยลดลงเนาะ
พอทีนี้มันก็คือว่า
มานี่ค่ะมานี่มานี่มาฟังกันทั้งสองคนผัวเมียดิฉันจะสอนให้ว่าทำไม YouTube รอบในเขาถึงไม่สนใจจะต้องต้อนรับ F ส่ง เอฟ ซี อะไรยังไงทำไมไอ้ป่วยถึงถึงไม่สนใจที่จะต้องมาดูแลมาอะไรยังไงเพราะมันรู้ว่ากระแส พอจบคดีมีคำพิพากษาแล้วมันรู้ว่ากระแสสงสารจะต้องแรงขึ้นกว่าเดิมทุกคนจะร้องไห้สงสารมันเพราะว่ามันจะติดคุก นงกับนบมามองว่า ต้องยกแน่พูดเหมือนกับว่าต่อไปกระแสห่วงใยจะน้อยลงไม่จริงค่ะถ้ามันเข้าไปอยู่ในคุกกระแสห่วงใยจะต้องมากขึ้นแล้วมันรู้อยู่แล้วว่างานนี้ลากยาวๆแล้วมันจะได้เงินได้ เอฟ ซี มากขึ้นความสงสารจะมีมากขึ้นถ้ามันเข้าไปรออุทธรณ์อยู่ในคุกดังนั้น พวกมันรู้ตรงนี้ว่า กูเข้าคุกแน่ยังไงกูก็คุก แล้วถ้ากูคุกแล้วพวกมึงก็ยังต้องรักต้องสงสารกูอยู่ดีเพราะฉะนั้นตอนนี้กูไม่แคร์พวกมึงหรอกเดี๋ยวถึงเวลาพวกมึงก็จะมาร้องห่มร้องไห้แล้วก็ช่วยกันโอนเงิน เป็นเงินประกันตัวเป็นค่าประกันตัวกู ดังนั้นมันเลยไม่สนใจไงคะเพราะพวกมันรู้อยู่แก่ใจว่ามันแพ้แน่